โอเคครับผมนะสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยเลยนะครับผมนะวันนี้ครับอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองนะครับ Roblox นะฮะแล้วก็มาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่าAll Star Smash นั่นเองนะครับเป็นเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวของ Piggy นะฮะเป็นเกม Piggy ก็คือเกม Roblox ที่แบบว่าเอาชีวิตรอดเนาะเป็น เกมที่ดังมากๆเลยนะเพราะว่าผมก็เล่นกับเพื่อนอยู่แต่ผมไม่ได้อัด นะถ้าเกิดว่าดูจากตัวละครเนี่ยก็จะเห็นว่ามีตัวที่คล้ายจากใน Piggy อย่างเช่น Potato เนี่ยก็น่าจะเป็น Mr. P ใช่ไหม Zebra เนี่ย ผมจำไม่ได้นะใน Piggy มันชื่อว่าอะไรเพราะว่าผมจำไม่ได้เล่นนานแล้วอะ ส่วนตัวอื่นอย่าไปคิดถึงมันนะฮะไอตัว Phantom Bunny Chicken เนี่ย ไม่รู้เหมือนกันมันมาจากไหนหน้าเขาก็น่าจะเพิ่มเข้ามาเนอะไม่ได้เอามาจากไหนเลยนะไม่ได้เอามาเนี่ยเป็นหมีสีน้ำตาลมีแก้มแดงๆไม่รู้เลยนะฮะไม่รู้เลยนะฮะอย่าไปสนใจมันดีกว่านะครับตอนนี้ครับผมใช้เป็นตัวละครระดับ2นะครับก็คือกล้วยฮะเป็นกล้วย อาวุธของมันเนี่ยก็คือการปากกล้วยเนาะปากกล้วยแบบสามแฉก triple กล้วยไง ซึ่งเกมเนี้ยมันก็เล่นง่ายๆครับมันก็เป็นเกมแนวฟาร์มเวลทั่วๆไป เนี่ยฟาร์มเวล ปัญหาคือมันจะแบบว่ามีการ PVP ด้วยซึ่งเราก็ต้องแย่งเวลกับคนอื่นเขาอะง่ายๆแต่ถ้าเกิดว่ามึงตีเวลไม่ดีเนี่ย เพื่อนมันจะตีโดนเพื่อนแล้วมันจะทำให้เพื่อนโกรธแล้วเพื่อนก็จะกระทืบหน้ามึงแค่นั้นแหละ นี่ Q ดิ จะรีวิว skill ให้ดูกันนะ skill Q เนี่ยมันก็คือการปากล้วยแบบ พ่อมึง หลายๆรอบอะปาแบบหลายๆรอบอะปา ปกติเราจะปาไปครั้งละ3ลูกใช่ไหมอันนั้นแบบปาแบบ180องศาปาเฮียอะไรตั้งหนาก็ไม่รู้ ส่วน อะไรมาเฟียเกิดดีกว่า อ๋อมาเฟียอยู่แบบนู้นผมลืมไป นี่เพื่อนมันจะตายแล้วเนี่ยหน้าเนี่ยแห้งไปละน่ะแล้วกูก็ได้ฆ่าเพื่อนด้วย ซึ่ง skill E เนี่ยมันคือการปล่อยกล้วยไฟเว้ย ปล่อยกล้วยไฟ เดี๋ยวรอ skill มันมาก่อนผมจะกดให้ดู ผมไม่ได้กดแล้วล่ะอาจจะตายก่อนนะ ได้หมวกเป็นบอลมาทำอะไรได้อะมาดูก่อนดิ ซึ่งในเนี้ยก็จะมีการอัพเวลด้วยเนาะ ใส่ได้ไหมอะใส่ได้ด้วยอะ2อัน ค่าพลังขึ้นแล้ว ทำไม skill ผมไม่นั่นวะ เอ้ยผมว่า skill ผม bug อะเนี่ย
A few moments later.
โอเคตอนนี้ผมออกเกมเข้ามาใหม่แล้วเดี๋ยวขอดู skill ก่อนดิว่า มันดีขึ้นไหม เฮ้ยบอสลิงเกิดตีบอสลิงก่อน นี่ของจริงต้องนับอย่างนี้เมื่อกี้มันนับแบบโอ้โห นับแบบน่าเกลียดอะ ไหนกด R ยิงปืนใส่มันหน่อยดิปังปังปัง อย่างเงี้ยต้องเป็นอย่างนี้ skill มันต้องเป็นอย่างนี้ ฟาบเพื่อนแห้งไปเลย1ตัว เนี่ยนี่อะไรอะไร อ๋อใช่เกมนี้มีการแบบว่าเป็นคิงกันด้วยนะ นี่โอ้โหตีบอสลิงไม่เข้า ผมต้องใช้ตัวนี้เว้ยเวลาเล่นลิงอ่ะ นี่เป็นหมีสิ หมีตัวหมีจากไหนก็ไม่รู้ หมีสีทอง ไม่บอก ไม่รู้เลยมาจากเกมอะไร ไม่รู้ เขาสร้างขึ้นมาใหม่แหละไม่รู้ ดูแล้วต่อยเป็นหมัดไฟด้วยนะ กลัวจะไปเหมือนของเขาใช่ไหม ผมไม่บอกกันเหมือนตัวอะไร นี่เพื่อนแม่งยิงบาซูก้ากู ตัวนี้เลือดมันน้อยผมเข้าใจ เห็นไหมผมบอกแล้วเกมนี้ไม่มีการพีพีมันก็ สกรรมมาอยู่เนี่ยแหละ เฮ้ยเอาไงวะฮะเอาไงวะ ฮะเอาไงวะเฮ้ยมึงเอาไงวะเมื่อกี้มึงต่อยกูเหรอ นี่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  พอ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  อย่าไปหาเรื่องเขาเลยดีกว่า นะฮะตอนนี้ผมมี93เพชร ผมกะว่าจะเปิดกล่องสักกล่องหนึ่ง เนี่ยโอ้โหมันเก็บได้อันละเพชรเนี่ยอยากจะเปิดได้สักกล่องหนึ่ง จะเป็นบุญมากเลยผมก็ขอเก็บเพชรสักพักเลยแหละเดินเก็บเพชรเดินไปทั่วแมปเนี่ยแหละเดินเก็บอยู่นั่นแหละ ต่อยเข้าไป ตัวกูยิ่งได้เม็ดแรงๆอยู่แรงที่หายเลย แง่เพชรเจอละเพื่อนไปไหน เอาหาเรื่องเหรอ หาเรื่องเหรอ หาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอ เราเปลี่ยนเป็นมนุษย์กล้วยก่อนดีกว่า โอ้สโนว์แมนเกิด อะไรวะพีดีโอ้โหโอ้โหโอ้โหนั่นนั่นเนี่ยมึงดูตัวดิ ไม่คุ้นเลย หน้าตาอย่างนั้นโอ้โหมีแก้มแดงมีค่าน้ำตาสีม่วงไม่คุ้นเลยสักนิดเดียวเอาเก็บของเลย เอาอยู่ก็จะมาชนะเลย รอบนี้ผมว่าปิงมันแปลกๆแล้วล่ะเกม600มันก็ไม่เท่าไหร่นะ อ้าวนี่ยิงนี่เอาหัว เนี่ยปิงมัน1,400อะ แหมเล่นเกมไม่สนุกแล้วล่ะวันเนี้ย แหมแล้วเดี๋ยวกูต้องเรียนออนไลน์ต่อด้วย จะมีเน็ตเรียนไหมเนี่ย เฮ้ย หวัดแดกหรือโควิดวะ ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะ นี่ไงโทษทีว่าเพื่อน กูฉีดใส่หน้าเพื่อนเพื่อนแม่งก็ยิงกูจังเลย ตายตาย อะไรเนี่ย missile boomerang เปลี่ยนอาวุธเหรอ อ๋อเปลี่ยนอาวุธไปเลยอ๋อนี่เปลี่ยนอาวุธไปเลยดีดีดี รู้สึกว่าฟาร์มง่ายขึ้นเยอะเลยนะ missile ที่เพิ่ม damage ใช่ไหมล่ะ Damage ก็30โถ ไม่มี missile ที่โอ้โหตีตายอ่ะ เดี๋ยวผมต้องหาเก็บอีก4เพชรไว้ตอนเนี้ย นะ นั่นไงเจอแล้ว2เพชรเลย เฮ้ย อ๋อเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ยเหี้ยนี่อะไรเนี่ย เหี้ยนี่อะไร เดี๋ยวเราเก็บเพชรก่อน3เพชรเลยเหรอ3เพชรเลยก็ดีดิ เฮ้ยมิสเตอร์พีสัตว์ เฮ้ยอย่า อย่าเจอนะอย่าเจอนะกูหาเพชรอยู่นะ วันนี้ผมเป็นหวัดมากเลย อาการหวัดกำเริบแล้ว พี่มังกรตัวนั้นมังกรตัวนั้นก็หน้าตาคุ้นๆนะ มังกรหน้าตาคุ้นๆแต่เหมือนว่าจะไม่มีอะไร อย่าไปสนใจมันเลยดีกว่าคุ้นจริงๆนะ นี่ไง โอ้ย บอสแซนเกิดอะ ซึ่งในเนี้ยในหลังเนี้ยก็จะมี Siren Head อยู่โอ้ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนไม่ได้แดกอ่ะแดกกูไปแล้ว จังหวะนี้พับเผ็ด เอ้ย ไม่ได้ มันไม่ใช่พับเผ็ดเลย คือหลุดชื่อไปแล้วเชียว ซื้อตัวอะไรบ้างยังซื้ออะไรไม่ได้เลยอะ ต้องหาเพชรให้มันเกิดสักเพชรหนึ่งอะเพชรอะไรก็ได้เพชร เป็นคิงได้ยังไงเนี่ยมึงเนี่ย วันนี้กูจะเอาตำแหน่งคิงเอง คิงกับกูแล้วล่ะ ตาย ตายโง่ตาย ตายเถอะตายกูเถอะ เฮ้ยฮึบปล่อยกล้วยปับไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยโดนอยู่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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่กูไม่เปิดกล่องละกูจะฆ่ามึงเนี่ยแหละ เฮ้ยปืนมา ไม่โดนเลย จู้เก่งเหรอจู้เก่งเหรอ แค่กันเชียววะ ทนได้สักกี่น้ำวะออกจากเกมไปเลย เป็นคิงเหรอ คิงแค่ไหนกันเชียววะ นั่นโดน โดน โดน ตำแหน่งคิงโดน เฮ้ย ฮึบ หลบ หลบ เรียบร้อยไปแล้ว คิงไปแล้ว คิงแห้งไปแล้ว ไปคิงได้ยังไงเนี่ยมึงเนี่ย อ่ะ อยู่ก็ได้ปีก แปลกๆ ใส่แล้วได้อะไรอ่ะ ได้อาจิ ได้วิ่งเร็ว ดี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  นั่นเพชร เราได้ครบเลยนี่หว่า ฆ่าบอสได้เพชรด้วย สุดยอด มา เพชรครบแล้ว เพชรครบแล้ว เอาไงวะ กอบลินเอาไงวะ เวลอัพพอดีด้วย สุดๆอะ พวกมึงอะไร ไม่เข็ดเหรอ ไปละ ไปเปิดกล่องดีกว่า เปิดที่เงียบๆสงบสงบ ไปเปิดนี่ดีกว่า มังกร มังกือ เฮ้ย เป็นอะไร มึงเป็นอะไร กูเอาตรงนี้ก็ได้ อันนี้อะไร ให้กูกดเข้ามาดูอะไร อ๋อ อัปเกรดเลเวล อัปเกรดเลเวล โอเค โอเค damage ไปเลยฮะ เพราะว่าเลือดเราเนี่ย 200 นี่ก็พอตัวนะ 200 ก็พอตัวอยู่ เปิดสักกล่องหนึ่ง 30% ฮะ coin เป็นเงินเป็นเพชร แล้วก็ skin material อีก 30% เป็น common equipment 25% uncommon equipment 10% rare equipment และ 5% legendary equipment ไอสีม่วงเนี่ย ไอ 10% เนี่ย rare equipment เนี่ย มันคือโอกาส drop น้อยใช่ไหม แต่ทำไมกูได้มันละ2อันวะ ฮะ คืออะไร คือได้2อันแล้ว คือก็ดีใจอะ แต่มันใช้ไม่ได้ไง เพื่อไม่ถึง แปลกๆอะ เอาอย่างน้อย เอาอันที่มันแบบว่าเวลถึงไม่ใช้ได้ ใช้งานได้ก็ได้ มา สักกล่องนึง เดี๋ยวจะเสียเวลา เมดดากอนอะไรวะ ช่วยอะไรอะ เพิ่มคลี200นี่พีเท่าไหร่ที150คี100โอ้โห มันขึ้นมาทีละนิดทีละหน่อย โถ ทำไมไม่เอา damage ได้กูวะ เอ้ย แกนี่อีกแล้ว แกนี่บอสหลากหลาย นี่ นี่ นี่ไง ตาย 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 สวยงามเมื่อเกมนี้ ก็สำหรับเกมนี้ครับ เอาไว้ประมาณนี้ก่อน ก็พอแล้วครับ เพราะว่าก็ใช้เวลามากพอสมควรแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ก็ถ้าใครอยากเล่นนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description คลิปนี้เลยนะครับผม แล้วก็ใครชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในเวลาที่ผมลงคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ มีไว้เพียงเท่านี้ ตัวผมนั้นขอตัวลากันไปก่อนผมนะ สวัสดีครับ